นี่นะครับวิถีชีวิตคนในชนบทบ้านเรานะครับ ก็มีการเลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูนี่ออกลูกด้วยนี่ ลูกน่ารักมากอยู่มุมโน้นนะครับ ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันอันนี้อาจจะจริงนะครับเพราะว่าเขาขยันเลี้ยงเนาะ โอ้ยหลายตัวนะ ลูกน้อยมันกี่ตัวนะ
อันนั้น7อันนี้8
ปาด นี่7ตัวนะครับ อันนี้ออกลูกทีละ7ตัว นี่ตัวนี้ออก8ตัว อันนี้เป็นหมูพันธุ์แบบพื้นเมืองนะครับ พันธุ์พื้นเมือง แบบโบราณเลยนะ กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเลยกันนะเพราะเนื้อหมูแบบนี้มันไขมันน้อยนะครับ นี่ ดูวิธีการนะครับ เลี้ยงเขาบอกว่ากินง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องขุนเหมือนกับหมูตัวสีขาวหมูพันธุ์ โหลูกมันน่ารักเนาะนี่ ดู ออกมาเยอะด้วย นี่นะครับ วิถีชีวิตของคนที่อยู่กับบ้านนะครับ ใครที่ กลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ ก็ มีอาชีพหลายอาชีพนะครับ ที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ การเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วก็เพาะพันธุ์อย่างนี้นะครับ ลูกมันตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็ขาย ได้ราคาที่ ดีพอสมควรนะครับ จึงตัวหมูตัวแม่นี่ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ อันนี้เขาเลี้ยงไว้2ตัวนะครับ2แม่แม่ตัวนี้นะโอ้ ดูตัวมันนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ตัวลายๆมีลูกอยู่ตรงโน้นนะครับ โอ้ลูกมันน่ารักดีนะครับ โอเคนะครับก็เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ ที่แบบว่าถ้าคนที่กลับมาอยู่บ้านนะครับเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงแรงอะไรเยอะนะครับ ก็ทำทิ้งไว้นะครับเรามีอยู่ในกรงอยู่ในคอกก็ให้อาหารเป็นเวลาเท่านั้นเองนะครับ เขาบอกว่าหมูตัวนี้ทนทานต่อโรคด้วยไม่ต้องมีการ ใช้ยาใช้อะไรรักษานะครับทานอาหารกินอาหารก็ง่าย ๆนะครับ กินลำกินผักนะครับ ดูออกลูกนะครับ8ตัวก็ขายได้นะครับลูกนะครับ ตัวแม่ก็ เดี๋ยวหมดสักระยะหนึ่งก็เพาะพันธุ์ออกมาอีกนะครับ ใคร ที่คิดว่าจะทำอาชีพอะไรก็ลองพิจารณาดูก็ได้นะครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับ ผมก็มานำเสนอให้ดูว่าวิธีการที่เขาทำอะไรกันบ้างที่จะสามารถสร้างอาชีพได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ